สวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณคลองเปรมประชากร ตัดกับคลองบางเขนนะตรงวัดเทวสุนทร ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรามีการติดตั้งเดี๋ยวทักทายพระเอกก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพระเอกแดงก่อน โอเคพี่แดง
สวัสดีครับ
คนนี้ใครคนนี้
ละม่อมครับ
ใครนะ
ละม่อมมานพครับ
อยู่ที่ไหนนะ
ละม่อมมานพครับอยู่นี่ครับ
อยู่ในชุมชนเทวสุนทร อันนี้ใคร
ไปทางคลองระบบคลองครับ
โอเคคือแล้วที่เราเห็นนี่คือคลองเปรมประชากรที่ระบายน้ำจาก ด้านเหนือดอนเมือง หลักสี่แล้วก็ลงไปด้านล่าง เนี่ยนี่เราก็เอา มันจะมีเอาพี่แดงอธิบายหน่อย
ครับ ก็ตอนนี้คือตรงคลองเปรมตัดกับคลองบางเขนนะครับตอนนี้เราตั้งเครื่องสูบน้ำ30 นิ้ว2 ตัวเพื่อจะเอาน้ำจากคลองบางเขนนะครับที่
ไม่คลองเปรม
คลองเปรมและคลองบางเขนนะครับไปสู่เจ้าพระยาเพราะว่าช่วงนี้ไปสู่เจ้าพระยาแค่6
ได้
กิโลแทนที่จะเข้าเมืองแล้วก็ตัดยอดน้ำทางด้านขวางออกไปครับ
แล้วตอนนี้คลองเปรมมีน้ำ เยอะจากน้ำที่ตกในช่วงหลักสี่ดอนเมืองนะฮะและในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มาติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มนะ ถ้าเราเห็นด้านหน้าเราเนี่ยอันนี้ให้ภาพเห็นภาพรวมนะ ด้านหน้าที่วิ่งจากซ้ายไปขวาของพวกเราเนี่ยอันนี้คือคลองเปรมประชากรนะ นั้นเห็นรถไฟสายสีแดงวิ่งอยู่ข้างบนถ้าซ้ายมือก็คือดอนเมืองถูกไหมดอนเมืองไล่ขึ้นไปด้านบนเลย ที่แล้วพอทางขวานี่คือไล่มาหลักสี่จตุจักรนั้นคลองเปรมมันจะวิ่งจากเหนือไปใต้ อันนี้มันก็จะมีจุดที่ตัดจะมีคลองขวาก็คือคลองบางเขน
ครับ
คลองบางเขนนี่วิ่งมาจากคลองลาดพร้าวทางด้านนู้นเลย
ครับเชื่อมกับคลองลาดพร้าวที่บางบัว
ก็คือคลองลาดพร้าวคือบางบัวแหละชื่อเดียวกันแล้วก็ลงมาแล้วแต่คลองบางเขนเนี่ยมันจะตัดออกไปน้ำเจ้าพระยา
ครับ
ทางด้านนี้
ครับ
คลองบางเขนเนี่ย
ที่พระราม 7ครับ
ไปตัดที่พระราม 7ก็ห่างประมาณ6 กิโล
ครับ
นั้นวิธีจะลดน้ำคลองเปรมคือคลองเปรมไม่งั้นต้องไหลไปคลองบางซื่อ
ใช่ครับ
ด้านล่างใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราตัดน้ำมาคลองบางเขนได้ก็ทำให้คลองเปรมลดเร็วขึ้น
ครับ
ออกเจ้าพระยาเร็วขึ้นแต่ถ้าให้มันปล่อยปกติมันไม่เข้า
ครับ
เพราะน้ำมันจะไหลตรงไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่เลี้ยวขวาน้ำมันไม่มีพวงมาลัย มันก็เอาติดตั้งปั๊มสูบเพิ่ม แล้วเราได้ติดตั้งนี้ไว้2 อาทิตย์แล้วมั้ง
อาทิตย์เดียว
ก็คือดำเนินการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของคลองนะก็เป็นแนวคิดตรงนี้คือคลองบางเขนตัวคลองบางซื่อเนี่ยไปติดตั้งไอ้ตัวไม้ไผ่
ครับ
เพื่อล้วงน้ำ
ครับน้ำ
บังคับน้ำเข้ามาอันนี้ติดตั้งซึ่งปั๊มนี้ก็ได้มาจากกรม
ทรัพยากรน้ำ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือกรมทรัพยากรน้ำก็มาติดตั้งให้แล้วก็ลุยเต็มที่ฮะก็ตรงนี้ทำให้คลองเปรมช่วยบรรเทาได้นะตอนนี้ก็เป็นชุมชนเทวสุนทรอยู่มากี่ปีแล้วลุง
โอ้50 กว่าปีครับ
น้ำท่วมไหมวันนี้ช่วงนี้
ไม่ท่วมครับ
ไม่ท่วมนะอันนี้ก็เป็นชุมชนที่นะปริ่มน้ำแล้วฮะนะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นทุกที่เลยครับ
ถึงทุกที่นะ
ครับครับ
อยู่มานานยังนะ
นานแล้วครับ
นี่กี่หลังคาเรือนนะเนี่ย
โอ้ตรงนี้ก็ เป็นร้อยๆหลังคาเลย
อ๋อนะอยู่ติดกับวัดเดชทองแล้วอยู่ใกล้มากนะเห็นรถไฟฟ้าสีแดงอยู่นู้น
เห็นครับ
ก็เป็นเขตหลักสี่เลี้ยวจากวิภาวดีมานิดเดียวนะครับ ก็ไปดูตัวปั๊มกันไอ้แดงก็ลุยเต็มที่
ครับ
เดี๋ยวเข้าประชุมที่ศูนย์ไหม
การจะไปดูไอ้นั่นไหม
ผมไปมาศูนย์มาแล้ว ไอ้รอบเหรอ
ไอ้ไม้ไผ่อะ
เฮ้ยตรงนี้มันลื่นมาเดี๋ยวว่าอีกทีกัน นะก็นี่ก็ช่วยนะน้ำไหลได้ดีนะดันออกไปคลองบางเขนนะก็หลักคือไม่มีอะไรก็คือเอาน้ำออกไปน้ำเจ้าพระยาเลยที่สุด เจ้าพระยาตัวนี้ก็ไหลเยอะ กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่ตอนนี้ 2,800 ป่ะ
ประมาณ2,800
2,800 ลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าปล่อยมาเยอะนะน้ำเหนือ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเพิ่มมาอีกเพราะว่ามีน้ำตกใน พื้นที่ภาคกลางเยอะขึ้นก็ต้องรู้เรื่องคลองเป็นหลักฮะอันนี้คือเร่งระบายคลองอันนี้คือปั๊มน้ำที่ ท่านวราวุธให้มายืมนะท่านมนตรีวราวุธศิลปอาชาก็คือกรมทรัพยากรน้ำนี่ ก็ขอบคุณนะครับ ติดตั้ง2 ตัว เพิ่ม นะ ช่วงนี้มีการทำเขื่อนริมคลองพอดีนะครับ กรมทรัพยากรน้ำนี่ก็คือความร่วมมือกันหลายหน่วยงานแล้วก็ เอามาติดตั้งก่อนชั่วคราวนะแล้วก็เร่งแต่ก็ทำได้เร็ว แล้วก็บรรเทาผมว่า คลองเปรมก็น่าจะช่วยลดได้ มันกี่ cusec นะพี่แดง
ครับ
ปั๊มมันกี่ cusec
2.5 ครับ
2 ตัวก็เป็น5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ช่วยบรรเทาไปได้ระดับหนึ่งนะก็พยายามตัดน้ำ นั้นตัดน้ำออกบางเขนออกน้ำบางซื่อ ก็ทำให้ตัวคลองเปรมก็อาจจะลดลงเร็วขึ้นนะแล้วก็ไปดูพวกขยะหน้าคลองตรงนี้ก็เร่งงั้นยุทธศาสตร์ตอนนี้มีอะไรเร่งพร่องน้ำให้เต็มที่เลย นะครับพยายามเอาน้ำออกให้มากที่สุดแต่ว่าก็ดีอย่างคือฝนมันพรำๆนะพี่แดง
ครับครับความ
ฝนมันไม่ลงมาเยอะเพราะฉะนั้นอัตราการเอาออกเนี่ยมันน่าจะไม่ชนะไอ้นะอัตราการเอาเข้ายกเว้นน้ำทุ่งมันไหลเข้ามาเยอะ
ครับ
ตอนนี้รังสิตก็เยอะนะ
เยอะครับเยอะครับ
น้ำรังสิตเยอะเพราะเมื่อคืนเนี่ยมันตกแผ่ทั้งพื้นที่แต่ว่าชาวปทุมก็จะหนักกว่านั้นตอนนี้
ครับทั้งพื้นที่ ครับ
ปทุมแล้วก็เขตตะวันออกของเราครับก็อดทนนิดนึงฮะ ผมว่ามันน่าจะผ่านไปสักวันสองวันน่าจะพอผ่านไปได้นะโอเคก็มันหน่วยงานของเราก็ลุยเต็มที่นะครับ
ครับ
นี่คือสะพานข้ามคลองเปรม นะวัดเทวสุนทรนะฮะวัดเทวสุนทรสาธุครับท่าน
เจริญพรจากคุณโยม
ท่านไปบิณฑบาตไปครับ โอ
จ้าคุณโยมมาดูตรวจน้ำนะ
้ อ๋อครับท่าน
สาธุสาธุ
สาธุครับท่านครับโอ้เจอพระแต่เช้า อันนี้คลองเปรมนะมีการทำเขื่อนอยู่นะ เอ๊ะแล้วคลองเปรมมันวิ่งไปอันนี้คือลงไปคลอง
ไปบางซื่อไปที่บางซื่อ
บางซื่อ แต่คลองเปรมที่ลงไปไกลนะเนี่ย
ครับ
มาลงไปถึงในเมืองเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วจากบางซื่อก็จะไปเชื่อมต่อตรงแถวผดุงกรุงเกษมนู่นนะ
โอเค
ก็จะออกได้
ฝนตกปล่อยๆฮะเหมือนกับมีน้ำมนต์มานะก็ยังดีที่ไม่ตกหนักมากเมื่อเช้าก็ตกเยอะแถวสายไหมด้านเหนือ
ครับ
70 มิล
70 มิล
แถวลาดกระบังก็ประมาณ50 มิลลาดกระบังก็จะมี งั้นผมว่าจีรฝั่งตะวันออกโดนกดดันเยอะเพราะน้ำทุ่งมาเยอะ นะครับแล้วก็มีนะตั้งแต่หนองจอกมินบุรีอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็ฝนก็พรำๆก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานนะครับทางอุบลเมื่อคืนหนักเลยเกือบ200 มิลสวัสดีครับ โอเคนะงั้นเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปเราดูจุดอื่นต่อ โอเคครับขอบคุณนะครับ สู้ๆครับเต็มที่ครับพวกเรา